สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมจะพาไปดูคันนี้เลยครับ เป็น Hilux Revo ROCCO นะครับรุ่นตกแต่งพิเศษของ Hilux Revo เหมือนกันนะครับคันนี้ก็มีการปรับปรุงนะครับออปชันนะครับเพิ่มเติมออปชันดีกว่านะครับทำให้ Hilux Revo ROCCO เนี่ย Full Option เลยก็ว่าได้นะครับไปดูรอบคันกันก่อนนะครับเนี่ยฮะรอบๆคันคันนี้เป็นสีถ้าพูดภาษาทางบ้านก็จะเรียกว่าสีเขียวนะครับเขียวเขียวผสมทองนิดนึงนะครับถ้าเป็นสีที่เรียกกันแบบทางการนิดนึงก็จะเรียกว่า Oxide Bronze นะครับ metallic นั่นเองครับเป็นสี metallic แบบสีออกไซด์ครับต้องมาดูใกล้ๆกับผมอธิบายไม่เป็นเหมือนกันนะฮะบางคนอาจจะเรียกว่าสีเขียวขี้ม้าอะไรก็แล้วแต่จะเรียกแล้วกันนะครับแต่ว่าคันจริงนี่สวยนะครับเนี่ยฮะคันนี้มีกล้องหน้ามานะครับกล้องมีกล้องหน้าก็แสดงว่ารถคันนี้มีออปชั่นกล้องรอบคันมาแล้วนะครับสำหรับสำหรับ ROCCO รุ่นปัจจุบันนะครับรุ่นที่มีการปรับปรุงมาใหม่ซึ่งตอนนี้นะครับ Hilux Revo ROCCO เหลือแค่สองรุ่นเท่านั้นเองครับคือ สองจุดสี่ แล้วก็เครื่องยนต์ สองจุดแปด นะครับสองรุ่นเท่านั้นเองนะครับนี่ดูขนาดล้อนะครับขนาดล้อนี่ขนาด สิบแปด นิ้วนะครับนี่ของ Dunlop นะครับก็สวยงามครับกล้องรอบคันนะครับที่ติดอยู่ที่กระจกมองข้างนะครับนี่มีกล้องรอบคันแล้วนะครับรถคันนี้ก็เป็น Smart Key แน่นอนอยู่แล้วครับเพราะเป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ
ครับผม
ให้ดูรอบๆคันนะครับสีสวยเลยทีเดียวนะครับคันนี้เครื่องยนต์
ฮัลโหล ฮัลโหล
สองจุดสี่ นะครับนี่ครับดูสีใกล้ๆนะครับสีออกไซด์บรอนซ์นะครับแล้วแต่ว่าใครจะเรียกสีอะไรนะครับแต่ผมดูแล้วมันน่าจะเป็นสีน้ำตาลออกน้ำตาลแบบบอลบอลนะฮะนี่ไฟหน้าก็สวยเลยทีเดียวนะครับเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นี้จะขับเคลื่อนสองล้อนะครับส่วนตัว สองจุดแปด นี้ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับเกียร์ออโต้ทั้งคู่ตรงที่กระจกมองข้างเห็นสีดำๆแบบนี้มันมันไม่ได้เป็นพลาสติกนะครับมีการทำสีมาครับเปิดมาดูข้างในหน่อยแล้วกันครับมีการอัปเกรดอะไรขึ้นมาบ้างนะครับที่ชอบอีกอย่างหนึ่งของ Hilux Revo ROCCO คือไฟแบบ Ambient Light เนี่ยนะครับทั้งทั้งคันนะครับเจ้า จี อาร์ Sport ไม่มีนะครับส่วนของไฟตรงนี้นะครับมันจะย้อนแสงนิดนึงนะครับมีแสงเข้ามาในกล้องนิดนึงนะครับเดี๋ยวขึ้นนั่งดูครับอ่าถ้าหลายคนแล้วเคยมานั่งแล้ว Hilux Revo ROCCO นี้ภายในจะตกแต่งสวยนะครับโดยเฉพาะแผงคอนโซลนะครับนี่ให้ให้ดูเนื้อตรงใกล้ๆนะครับออกแนวสปอร์ตนะฮะ พวงมาลัย multifunction นะครับ แต่ไม่มี Paddle Shift มาด้วยนะครับ ปุ่มที่เพิ่มขึ้นมาก็เหมือนกับตัวท็อป สองจุดสี่ High นั่นก็คือ ปุ่มเปิดปิด บี เอส เอ็ม นะครับ Blind Spot Monitor แล้วก็กล้องรอบคันกับเซ็นเซอร์ เกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับ นี่ มีโหมดการขับขี่ให้เลือกนะครับ Eco Power แล้วก็เป็น Dual Dual Air นะครับ เป็น Air แบบแยกฝั่งนั่นเองนะครับ สามารถ ควบคุมอุณหภูมิแยกโซนได้นะครับ นี่ พวงมาลัยมันจะเบี้ยวๆนิดนึงเพราะว่ากุญแจไม่อยู่ตรงนี้ ตรงนี้เป็นเป็นปุ่มนะครับ ควบคุมการทำงานของเรดาร์ข้างหน้ารถนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้มี Cruise Control นะครับ ก็แสดงว่ามีเรดาร์จับ นะครับ รถคันหน้าอยู่นะครับ มีระบบที่มาให้เนี่ย โอ้โห เต็มเลยครับ โดยเฉพาะ พวกระบบเตือนออกเลน หรือว่าเตือนก่อนการชน พี ซี เอส อะไรพวกนี้ก็มาให้พร้อมหมดครับ นี่เป็น เก๊ะใส่ของนะครับ ที่ตกแต่งด้วยคำว่า Hilux นะครับ สวยๆเลยครับ เฉพาะรุ่น Hilux ROCCO นะครับ ที่มี แบบนี้นะครับ เนี่ยครับ ไฟ Ambient Light นะครับ จะมีอยู่ที่ประตูทั้งสี่บานเลยนะครับ เนี่ยด้านหลังก็มีเหมือนกันนะสีฟ้าๆเนี่ยนะฮะ สวยนะครับ เวลาขับกลางคืนแล้วมันเด่นมากนะครับ ภายในห้องโดยสารก็ตกแต่งโทนสีดำมาพร้อมกับเบาะหนัง เบาะหนังฝั่งคนซ้อนนี่จะปรับ เมนวลนะครับ ปรับด้วยมือนั่นเองนะครับ ส่วนฝั่งคน คนขับ ไม่ใช่คนซ้อนดิผมก็เผลอพูดคนซ้อนตลอด <laughs> เป็น เป็นผู้โดยสารด้านข้างนะครับ เป็นหนังแล้วก็ปรับด้วยมือส่วนคนขับนี่จะปรับ ไฟฟ้านะครับ คันนี้จะเป็น ขับเคลื่อนสองล้อก็ไม่มีสวิตช์ ขับเคลื่อนสี่ล้อเข้ามาตรงนั้นนะครับ นี่หน้าจอสวยๆนะครับ เบาะหนังปรับไฟฟ้า ใครอยู่ใกล้ๆก็ลองมาสัมผัสดูได้นะครับ Hilux Revo ROCCO รุ่น สองจุดสี่ นะครับ สองจุดสี่ เอ ที นั่นก็คือ เอ ที คือ ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้นั่นเองนะครับ กระจกทุกบานเป็นแบบออโต้นะครับ หมายถึงว่าทุกบานก็มีระบบป้องกันการหนีบมาด้วยนะครับ ด้านหลังก็ตกแต่งด้วยเบาะหนังโทนสีดำนะครับ นุ่มๆ มีที่วางแก้วนี่ กระเด้งออกมาอย่างนี้เลยครับ แบบหล่นบั่วออกมาเลยนะฮะ ลองขึ้นมานั่งหน่อยแล้วกันนะฮะ กว้างมากครับ ถ้าใครที่เคยขึ้นมานั่งนะฮะ ภายในห้องโดยสารรวมถึงบนเพดานหลังคาก็จะตกแต่งด้วยคุมโทนเป็นสีดำหมดเลยนะครับ ROCCO กับ จี อาร์ Sport ในภายในจะคุมโทนเป็นสีดำเหมือนกันนะครับ ภายในเก๊ะกลางนี้จะมีไฟปลั๊กไฟนะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ แต่ว่ากำลังไฟก็ไม่เกิน หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ รถ Hilux Revo ROCCO ตัวปรับปรุงใหม่เนี่ยครับ ก็สรุปง่ายๆเลยคือเพิ่มกล้องรอบคันมานะครับ มีสีให้เลือกคือ เอ่อ สีแดง สีขาวมุกนะครับ แล้วก็สีออกไซด์บรอนนั่นก็คือสีนี้ แล้วก็มีสีดำดำล้วนนะครับ ถ้าใครอยากถ้าใครอยากดูคันจริงก็มาดูได้ที่โตโยต้าเชียงรายสาขาสำนักงานใหญ่นะครับ เนี่ยพูดผิดพูดถูกหมดเลยนะครับ <laughs> ก็มีเท่านี้แล้วกันนะครับ ใครมีคอมเมนต์อะไรเกี่ยวกับรถ Hilux Revo ROCCO ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปนี้แล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ